สวัสดีครับน้องภูผา
สวัสดีครับวันนี้หนู6 ขวบแล้วนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้หนู6 ขวบแล้วนะครับ โอเค <laughs> ภูผาตลกละ วันนี้น้องภูผาจะทำอะไรคะ
Like this as well ได้ครับ
โอเค มากิน DHA กันตอนเช้าหนูกินข้าวกับไข่พะโล้ กินไข่พะโล้เสร็จแล้ววันนี้กิน DHA กัน
อันนี้ยังไม่ไลค์นะคะ อันนี้ยังไม่กินนะคะ เอาไว้กินทีหลังก็ได้นะคะ
อันนี้เอาไว้กินทีหลังก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เอาวางไว้ข้างๆเลยค่ะ งั้นเรามากิน DHA กันก่อนนะคะ
โอ้ยแม่ ถ้าอันนี้มันจะโดนไลค์นะแม่
ก็โดนอะไรก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นคอเลสตรุมนะคะ เป็นคอเลสตรุม ทานเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ เหมาะสำหรับเด็กที่เป็นภูมิแพ้ ป่วยง่าย เป็นหวัดบ่อย ขาลายนะคะ น้ำเหลืองไม่ค่อยดี ทานตัวนี้นะคะ แม่ๆ ส่วนน้องๆที่สมาธิสั้นนะคะ ติดจอ ช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน ปิดเทอมกันยาวๆเลย นายกเลื่อนปิดเทอม เอ้ย เปิดเทอม เลื่อนเปิดเทอม ไปเป็นกรกฎานะคะ นี่เลย ติดจอนะคะ น้องๆอยู่กับมือถือทั้งวัน สมาธิสั้น แม่ๆให้ทาน DHA นะคะ จะช่วย เสริม สมาธินะคะ ตัวนี้ มาคนดี น้องภูผา6 ขวบ ทานวันละ กี่เม็ดคะลูก
2 เม็ดนะคะ
2 เม็ดนะคะ อันนั้นทำไมทำแบบนั้นไม่ต้องทำก็ได้
ถามหนูแม่เอาไว้โชว์แม่
โอ้เอาไว้โชว์ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ต้องใช้ชามนี้ไหม
ไม่เอาไม่เอา วาง มานี่มา ตัดเร็ว
ยังไม่ได้ทำเลยแม่
ระวังมือนะคะลูก ตัดตรงหางปลานะครับ น้องภูผาทำเองได้ โอเค ตัดตรงหางปลานะคะ มันจะมีหางอยู่ ตัดตรงหางนะคะ แม่ๆ ทานได้ทั้งเม็ดนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องๆที่ยังกลืนยาเม็ดไม่ได้ก็ตัดตรงหาง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ผสมนมนะคะ ผสมน้ำผลไม้ น้องภูผาเขาจะตัดตรงก้นมันอีกนิดนึงนะคะ เพื่อน้องจะดูดให้หมดเกลี้ยง นี่ เหม็นคาวไหมลูกอีกเม็ดนึงก่อนค่ะ
ไม่เหม็นครับ
ไม่เหม็นคาว มันเป็นรสยังไงลูก เป็นกลิ่น
รสส้มนะครับ
เป็นรสส้มนะครับ นี่นะคะ ตัดตรงหาง ก็ บีบ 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 แบบนี้ ก็ มันก็จะเหลืออยู่ในเม็ดนิดนึงนะคะ น้องภูผาเขาก็จะตัด ระวังนิ้วนะ น้องภูผาเขาก็จะตัดนะคะ แล้วก็ดูดจากเม็ดได้ด้วย ของเรามันจะไม่เหม็นคาวนะคะ เพราะว่าของเราสกัดจากสาหร่ายทะเลนะคะ นี่ ก็เลยไม่เหม็นคาวเหมือนสกัดจากปลาทะเล ถ้าเป็น น้ำมันปลา น้ำมันตับปลาก็จะเหม็นคาวนะคะ มันจะคาวปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าของเราจะเป็น DHA สกัดจากสาหร่ายทะเล
ออสเวลไล
จะไม่มีกลิ่นคาวเลย น้องๆทานง่ายอร่อย
สกัดจากสาหร่ายทะเล ออสเวลไล
ค่ะ ทานแล้วดียังไงคะลูก บำรุงสมอง บำรุงสายตา ช่วย เพิ่มสมาธิ ทำให้ความจำดีนะคะ ทานแล้วน้องๆจะมีสมาธินะคะ ป้องกันสมาธิสั้นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ DHA คุณแม่ๆบางคนถามว่ามีผลข้างเคียงไหมนะคะ ทาน DHA ทานต่อเนื่องไปเยอะๆ ทานไปนานๆ มีผลข้างเคียงหรือเปล่าสะสมไหม แม่ไผ่จะบอกว่า DHA เป็น สารสื่อประสาทนะคะ ที่มีอยู่ใน สมองนะคะ แล้วก็อยู่ใน ดวงตาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย DHA ไม่สามารถที่จะร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ น้องๆจะต้องทานเข้าไป ซึ่ง DHA เนี่ยจะมีมากในปลาทะเล ในปลาแซลมอน ในไข่ ในนมนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยต้องการ DHA วันหนึ่งประมาณ 200 ถึง 250 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ สำหรับวัยเรียนรู้
ปา
DHA ของเรา 1 เม็ดจะมี 94.5 มิลลิกรัมนะคะ น้องๆทานไข่
ไปขอคุยกับน้องมั่ง
จ้า น้องๆที่ทานไข่ ทานนม ทานปลาทะเลก็จะได้ในปริมาณหนึ่งนะคะ ในจำนวนหนึ่งนะคะ DHA แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
เราต้องทานเสริมเข้าไปอีกเพื่อให้น้องมีสมาธินะคะ มีความจำและก็สายตาที่ดี แม่ๆจะสังเกตว่า ในยุคของเราเนี่ยนะคะ จะมี คุณทวดนะคะ อาม่า อากง เป็นอัลไซเมอร์กันเยอะนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้รับ DHA อย่างเพียงพอนะคะ ทำให้ ระบบประสาทนะคะ สารสื่อประสาทเนี่ยบกพร่องนะคะ ทำให้ยุคของเราเนี่ยแหละค่ะ แม่ๆที่ทำให้มี โรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้นนะคะ เยอะมากๆ เพราะว่าก็เกิดจากการขาด DHA นะคะ ใครบ้านไหนนะคะที่มีอากงอาม่านะคะ มีผู้สูงอายุหรือตัวแม่ๆเอง ตัวคุณพ่อเองก็สามารถทานได้นะคะ แต่ว่าสำหรับของผู้ใหญ่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อ BCC นะคะ เป็นตัวบำรุงสมองจะมีใบแปะก๊วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่จะเป็นแคปจะเป็นเม็ดนะคะ แต่อันนี้จะเป็นของเด็กที่เขาจะเป็น DHA จากสาหร่ายทะเลเลย 100% นะคะ ฝากคุณแม่ๆไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ทานง่ายอร่อยมากๆนะคะ น้องภูผาครับ ภูผา ภูผาทำงานลูก <laughs>
กำลังจะซื้อนาฬิกาไอโมอยู่กำลังจะบวกอยู่ครับ
โอ้ยจะซื้อนาฬิกาไอโม โอ้ย ก่อนจะซื้อนาฬิกาไอโมมา bye bye แม่ๆก่อนลูก bye bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe น้องภูผาได้ที่ YouTube Channel นะคะ Little ภูผา Family และก็ที่หน้าเพจนี้นะคะ วันนี้แม่ไผ่กับน้องภูผาต้องลาไปก่อน bye bye น้องภู bye bye หน่อย สวัสดีครับด้วยสิลูก สวัสดีครับ